นี้ ที่รับผลเช่นนี้เพราะไปทำกรรมตรงโน้นในชาติโน้นในชาตินี้ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นอัตราเสี่ยง ที่จะผิดมากกว่าถูก ถามว่าทำไมจึงมีโอกาสผิดที่มากกว่าถูก เพราะหนึ่งไม่มีกรรมวิปากญาณญาณที่อย่างรู้ถึงกรรมและผลของกรรมอย่างแท้จริง เป็นได้แต่เพียงอนุมานคาดเดา จริงอยู่ว่าบุคคลคนนั้นอาจจะมีการรึกชาติได้ถึงชาติของคนคนนั้นที่ไปทำอะไรมา แต่ปุเพนิวาสานุสยานคือการรึกชาติได้ ของปุถุชน หรือแม้แต่ของพระอรหันต์ ก็ยังมีข้อจำกัด ไม่เป็น infinity เหมือนกันกับพระผู้มีพระภาคเจ้า บางรูปที่เป็นพระอรหันต์ก็รึกชาติได้เพียงแค่พันชาติ เพียงแค่หมื่นชาติเพียงแค่แสนชาติ หรือเพียงแค่กัป ไม่สามารถที่จะรึกต่อไปจากนั้นได้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้านั้นจะมีปุเพนิวาสานุสติญาณ ที่ไม่จำกัดเฉพาะเพียงแค่ ชาติใดชาติหนึ่ง ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ กับสองกับอสงไขยหรือสองอสงไขย หากแต่เป็น infinity ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเมื่อความเป็นปุเพนิวาสานุสติญาณของพระพุทธเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว จึงสามารถที่จะกำหนดรู้ได้ว่า กรรมที่คนคนนี้กำลังได้รับอยู่นั้นเป็นเพราะทำมาจากชาตินั้นชาตินี้ อย่างแท้จริง เพราะบางคนที่ระลึกชาติได้เพียงแค่อาจจะร้อยชาติ หรืออาจจะเพียงแค่ 2-3 ชาติแล้วไปเห็นการกระทำของเขาในชาตินั้น ที่กระทำอย่างนั้นก็ทึกทักว่าที่คุณได้รับผลเช่นนี้เพราะไปทำกรรมตรงนั้นมา แล้วก็บอกถึงวิธีการแก้ไขไปสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกไปทำโน่นทำนี่ซึ่งอยู่ในข่ายที่เรียกว่า ศีลพตุปาทาน ไม่ตรงตามความเป็นจริง ตรงนี้เราต้องมาบอกสอนกัน เพื่อไม่ให้เกิดความอ่อนไหวทางปัญญาเชื่อตาม แล้วก็ตกเป็นเครื่องมือของใครคนใดคนหนึ่งไป ข้อที่3กรรมสกตาศรัทธาเชื่อในเรื่องของ ผล กรรมของแต่ละบุคคลว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็มีกรรมเป็นของของตน เมื่อมีกรรมคือการกระทำเกิดขึ้นก็มีผลแห่งวิบากติดตามมา และผลแห่งวิบากนั้นก็อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นไม่เป็นของใคร ดังนี้เราทำการสาธยายว่ากัมมสโคมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมปฏิสรโนยังกัมมังกริสามิกริยานวาปาปกังวาตัสสทายาโทภวิสามิ เรามีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจะทำกรรมอะไรไว้ไม่ว่าดีหรือชั่ว ก็ย่อมเป็นผู้ทาก็ย่อมเป็นทายาทคือเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ถ้ามองกันในแง่นี้แล้วเราจะเกิดความสบายใจ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งมาพุทธสลาด่าว่าตบตีเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ด่าว่าพุทธสลาตบตีตอบทั้งนี้เพราะว่าเขาได้ทำกรรมต่อเราแล้วเขาก็เป็นเจ้าของของกรรมนั้นไป และเขาก็ย่อมเป็นผู้ที่จะรับผลของกรรมนั้นไปเช่นเดียวกัน ประการสุดท้ายตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือของพระตถาคตเจ้า คือมีความเชื่อว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองได้โดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้จะไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นศาสนาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตรัสรู้ตื่นและเบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ มีความเชื่อในปัญญาเครื่องตรัสรู้ของ พระตถาคตเจ้า ตรงนี้มีนัยสำคัญที่ควรแก่การพิจารณา ถ้าเราดูว่าในสามข้อเบื้องต้นนั้นให้บอกเชื่อในเรื่องกรรมผลแห่งกรรม และความมีกรรมเป็นของของตน แต่ครั้นถึงข้อที่สี่ทำไมจึงบอกให้เชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งไม่สอดคล้องกัน พระพุทธเจ้านั้นถือว่า เป็นมนุษย์ ที่ผ่านการบำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มรอบ และพร้อมที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ด้วยพระองค์เอง พระองค์ถือว่าเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ ที่ผ่านการฝึกฝนอบรมมาอย่างเพียบพร้อมและพร้อมที่จะบรรลุธรรม นั้นก็แสดงให้เห็นว่า พระพุทธเจ้านั้นเดิมทีก็เป็นปุถุชนก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน หากแต่ว่าพระองค์นั้น มีเมล็ดโพธิ์แห่งการตื่นรู้อยู่ภายในใจที่พร้อมจะ มาทำการบ่มเพาะให้เจริญเติบโตงอกงามขึ้นมา ก็เช่นเดียวกันกับเราทุกคนที่มีเมล็ดโพธิ์แห่งการตื่นรู้อยู่ภายในใจเช่นเดียวกันพูดง่ายๆว่า ในจิตใจของแต่ละบุคคลนั้น มีพระพุทธเจ้าจำพรรษาอยู่ เพียงแต่ว่าเราจะเคาะประตูให้พระพุทธเจ้าที่จำพรรษาอยู่นั้น เสด็จออกมาหรือเปล่า และเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญของศาสนาฝ่ายมหายาน โดยเฉพาะศาสนาเซน ที่บอกถึงเรื่องของพุทธภาวะ ทุกคนมีพุทธภาวะภาวะแห่งความตื่นรู้เบิกบาน อยู่ทุกคน เพียงแต่ว่าคนคนนั้นจะต้องมาทำการสั่งสมอบรมบ่มเพาะ ให้เมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้หรือพุทธิภาวะนั้นได้แสดงออกมา ตรงนี้เป็นการตอกย้ำให้รู้ว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้น มีโพธิปัญญาคือปัญญาแห่งความตรัสรู้อยู่กันทุกคน ถ้าเรามีความเชื่อเช่นนี้แล้วก็แสดงว่าเราทุกคนนั้นสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ที่จะรู้แจ้งได้ และเมื่อมีความเชื่ออย่างนี้แล้วเราจึงมาปฏิบัติธรรมกัน เพราะหากเราไม่มีความเชื่อเช่นนี้ เราจะมาปฏิบัติธรรมกันทำไม เพราะปฏิบัติธรรมไปก็ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งธรรมได้เลย และนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในทางพุทธศาสนาที่บอกว่า ยอมรับศักยภาพแห่งการตรัสรู้ของมนุษย์ ยอมรับศักยภาพแห่งปัญญาของมนุษย์ที่สามารถนำไปสู่การรู้แจ้งหรือการตรัสรู้ได้ ต่างไปจากศาสนาเทวนิยม ที่ไม่ยอมรับศักยภาพทางปัญญาของมนุษย์ที่สามารถนำไปสู่การตรัสรู้หรือรู้แจ้งได้ ต้องขึ้นตรงต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้พระผู้เป็นเจ้ามาทำการ revelation คือเปิดเผย ตนเองไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้ความจริงออกมาได้ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่ามนุษย์นั้นไปทำความผิดต่อพระเจ้า จึงถูกพระเจ้าสาปลงโทษ ให้มี original sin คือบาปตั้งแต่ดั้งเดิมหรือบาปตั้งแต่กำเนิดติดตัวมาตั้งแต่คราวนั้น ต้นเรื่องก็คืออาดัมกับอีฟที่ไปแอบกินผลไม้รู้ชั่วดี